สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนี้นะฮะผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอของคุณแล้วสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นใครผมจะกลับมาตอบคุณอย่างแน่นอน Let's go โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่รอบที่แล้วเนี่ยเราได้วิ่งหนีไอ้หน้าขาวแล้วก็ไอ้หัวเหลืองกันมานะฮะซึ่งรอบนี้เนี่ยเราจะมาวิ่งหนีไอ้หัวสัตว์กันบ้างนะซึ่งแบบนี้มีชื่อว่า escape animal head นะท่านผู้ชมซึ่งเราจะได้วิ่งหนีไอ้หัวกอริลลาหัวนี้ใช่ไหมโอเคเอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยพร้อมแล้วอยากจะเห็นผมเนี่ยวิ่งหนีไอ้หัวสัตว์ไอ้หัวกอริลลาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วนะฮะเราไปกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็มาอยู่ข้างหน้าแล้วนะซึ่งเราจะเริ่มกันเลยเริ่มกระโดดลงไปแบบเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมแมปก็จะเป็นแบบวิ่งหนีเหมือนเฮ้ยไอเดี๋ยวหัวมันใส่ไปใส่มันเดี๋ยวมันมาหลายตัวนะท่านผู้ชมชิบหายแล้วกูออกทางไหนนี่ดีนะเราไม่วิ่งดีทางนี้ชัวร์ชิบหายนี่ไงไอ้พวกหัวกอริลลามึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกนะกูวิ่งต่อเฮ้ยมันมาอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหมันตาแดงด้วยมันโกรธเกรี้ยวใคร <laughs> มันโกรธเอ้ยทางนี้ยังพอง่ายท่านผู้ชมยัง so easy มากอันนี้รู้สึกเหมือนจะยากนิดนึงนะ โอเคเอาไหมท่านผู้ชม กูกระโดดแล้วกูกระโดดลงทางนี้มาดิโหไม่ได้ยากอย่างที่คิดนี่ว่ะอันนี้น่าจะกระโดดเหมือนปกตินะฮะซึ่งก็ชิวๆมากนี่เลยโอ้โหง่ายง่ายมากคือ map กระโดดนี่คือผมเซียนแล้วไงคือเราผ่านมา2 map แล้วนะท่านผู้ชมกับ map แนวนี้ซึ่งเจอไอ้หัวกอริลลาหัวยักษ์ด้วยท่านผู้ชมทำอะไรกูไม่ได้หรอกเพราะกูเซียนนะ <laughs> โอเค map นี้เราต้องมองทางดีๆนะซึ่งลงไป ตรงนี้เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่ขึ้นนี่นี่ท่านผู้ชมผมจำทางได้ซึ่งเดี๋ยวไอ้ห่วงกอริลลาใส่ไปใส่มามึงอย่ามาเล่นกับกูนะอย่าขอร้องเดี๋ยวเราจะต้องวิ่งมาทางนี้นะท่านผู้ชมซึ่งมาเลยผมเก็บเหรียญนะซึ่งเข้าสู่ stage ที่2แบบ so easy อ่ะง่ายง่ายนะง่ายเหมือน map ก่อนๆเลย <laughs> ง่ายมากคือเราเข้าสู่ map ที่2ท่านผู้ชม map นี้ก็ไม่เหมือน map ก่อนๆสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่ใช่ประตูนะเอ้ยมันมากันเต็มเลยว่ะท่านผู้ชมเรายังนี่ขึ้นมาอุ้ยชิลมากโอ้โหแบบด่านแรกๆก็นะชิลแบบนี้แหละจริงๆท่านผู้ชมมาโอ้โหเฮ้ยอันนี้รู้สึกเหมือนแบบถ้าไม่มองดีๆนี่ตกได้เลยนะท่านผู้ชมโอเคเราโอ้ยเฮ้ยมึงมาไวเกินไปแล้วมึง <laughs> มาเร็วมากจริงหัวแม่งใส่ไปใส่มาแล้วประเด็นคือหน้าตามันแดงด้วยท่านผู้ชมโหเฮ้ยไม่ได้กินนะจะมาเจอกับเซียนอย่างนี้ไม่ได้กินหรอกนี่ไงเรากระโดดมาแบบ เซียนมากคือแม่งโอ้ยไอหัวสองหัวกอริลลาลงไปกูวิ่งหนีก่อนแหละ <laughs> วิ่งหนีมาทางนี้ท่านผู้ชมนี่ โอ้โหง่ายง่ายแบบง่ายนะง่ายโอ้โหด่านนี้ก็คง ง่ายนะท่านผู้ชมคือเรายังไม่เจอแบบไอ้หัวกอริลลาที่มันโหดกว่านี้อันนี้รู้สึกว่า เดี๋ยวเราหาช่องก่อนนิดนิด นิดนิดเอ้ยชิบหายกู โอเคมารอบนี้ เดี๋ยวเราต้องใจเย็นนะท่านผู้ชมกับตรงนี้ โอ้ยเกือบดีนะเรานั้น ผ่านมาได้อันนี้ต้องกระโดดนะผมเห็นช่องว่างใช่ไหม ผมนึกว่ามันจะทะลุไปได้เอาไหมท่านผู้ชมเรามันเป็นทางหลอกนะฮะตรงนั้นเราต้องไปทางนี้โหย so easy ง่ายมากได้อีก10เหรียญนะท่านผู้ชมคือ เราเข้าสู่ stage ที่3มาแนวนี้เลยเหรอกระโดดแนวนี้เหมือนมาริโอเลยวะ ยังรอดผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะท่านผู้ชมไอ้หัวกอริลลาพวกนี้มันทำอะไรเราไม่ได้จริงๆมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกเพราะว่าเรานั้นเสียโอเคกูขอถอนคำพูดเมื่อกี้นี้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะ เมื่อกี้อยู่ๆมันก็พุ่งเข้ามาหาเลยผมแบบไม่ทันจริงๆเอ้ยเราเหยียบหัวไม่ได้ท่านผู้ชมมา นี่โอ้หลบได้แบบ professional นะคือแบบใครมันจะไปโปรเท่าผมนะ <laughs> ท่านผู้ชมเรียบร้อยนี่ไงนี่โอ้โหจริงเราก็จะจุด checkpoint อีกหนึ่งจุดโอ้ชิบหายชิบหายชิบหายโยนเหยียบหัวนี่เรายังพอเหยียบ โอ้ยลุ้นมาก <laughs> เมื่อกี้นึกว่าจะตายนะท่านผู้ชมดีนะเรายังพอเหยียบหัวมันได้นะฮะนี่โอ้ยอันนี้ต้องลงต้องโอเคลงผิดท่าไปหน่อย <laughs> ลงผิดท่าไปหน่อยนะอันนี้ โอ้โหสุดยอดมากเลยนี่ไงโอ้โหง่ายนะท่านผู้ชม เรายัง พอ เดี๋ยวตรงนี้มีอะไรวะอันนี้เหมือนแบบเป็น <laughs> โอเคผมพลาดเองท่านผู้ชม ผมนึกว่าข้างล่างมันจะมีให้ลงไปได้นะเพราะว่าตอนแรกเห็นคนลงไปรอบนี้ไม่พลาดแน่ รอบนี้ ไม่มี คำว่าพลาดนะท่านผู้ชมกระโดด เดี๋ยวกระโดด โอเค มาท่านผู้ชมนะรอบนี้ผมคิดว่าผมนั้นจะผ่านได้เพราะว่า <laughs> มันต้องยืนเฉยๆนะไอ้ตรงเนี้ยไอ้กูก็แบบกระโดดไปตั้งหลายรอบนะกูตายตั้งหลายรอบแม่งโคตรยากโอเคมันโอ้ยโว้ยโว้ยไอ้หัวกอริลลามึงติดอยู่ข้างบนนี้ได้ยังไงก่อนนี่โอ้โหง่ายถึงแม้ว่าจะติดอยู่ตรงนั้นแป๊บนึงก็คงไม่เป็นไรนะไม่นับไม่นับไม่นับนะท่านผู้ชมมาเข้าสู่ stage ที่4ใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็น stage ที่4นะท่านผู้ชมซึ่งเราน่าจะผ่านไปได้แบบชิวๆสบายๆมั้ง <laughs> นะโอเคมารมตรงนี้ เข้าสู่จุด checkpoint ท่านผู้ชมมีจุดกระโดดหลายจุดมากตรงนี้ ผมแม่มเซียนแล้วไงเพราะว่าเราตอนนี้ชิบหายได้เช็คแล้วได้เช็คแล้วตกใจนึกว่ายังไม่ได้ checkpoint โอเคเรายังผ่านไปได้ด้วยดีนะท่านผู้ชมไอจุดกระโดดเนี่ยผมไม่ค่อยชอบ <laughs> ไม่ค่อยชอบเลยนะไม่โหดมากนะฮะโอเครอบนี้เรามา เรามาไกลอยู่พอสมควรนะเนี่ยจริงๆนี่ นี่ นี่โอ้โหซีนขนาดนี้ไม่ผ่านได้อย่างโอ้โหเกือบจะไม่ผ่านตรงเมื่อกี้นี่แหละลิงแม่ง jump scare กูนี่ไง ตรงนี้ก็มีลิงแบบก้มๆเงยๆนะท่านผู้ชมคือเราต้องรีบกระโดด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 นะท่านผู้ชมกระโดดเอาสักหน่อยสักหน่อย โอ้โหยังผ่านพ้นไปได้โดยที่เรานั้นไม่ตกแล้วก็ไม่ตายเลยนะฮะต้องบอกเลยว่ามัน ง่ายมากท่านผู้ชมมันง่ายมากจริงๆนะมันง่ายมาก <laughs> เกือบล่วงเข้าสู่ stage ที่5นะท่านผู้ชมซึ่งบอกได้เลยว่าไอ้ลิงพวกนี้มันทำอะไรเราไม่ได้แต่ไม่รู้ว่า stage นี้มันจะทำอะไรเราได้ป่ะนะ คือกูผ่านยังไงวะไอ้ตรงเนี้ยคือกูจะผ่านยังไง เงิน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  กูลดแรงเกินโอเคเอาใหม่เราเริ่มจับทางได้ท่านผู้ชมผมเริ่มรู้แล้วว่า เรานั้นจะผ่านยังไงจะผ่านพ้นไปแบบยังไงนะนี่ตรงนี้เราไม่ต้องกระโดดนะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดเรากระโดดเนี่ยชิบหายแน่นอน โอ้โหมีทางโค้งด้วยท่านผู้ชมมันมีทางโค้ง แต่ว่ามันก็มีทาง กันไม่ให้เราตก ทุกอย่างมันเร็วมาก ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก <laughs> เอ้ยผมผ่านมาได้ว่าโหช่ำชองมากอันนี้คืออะไรห้องบอสคือกูเจอบอสด้วยเหรอ <laughs> คือมันมีบอสด้วยใช่ไหมเรียบร้อยท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ผ่านน่าจะเป็น chapter ปกตินะมันผ่านเรียบร้อยแล้วตอนนี้เขาให้เรานั้นมาเจอกับบอสกอริลล่านะท่านผู้ชมซึ่งนี่เลยตัวเบลอเลย <laughs> ตัวเบลอเลยท่านผู้ชมมาเตรียมตัวกูจะไปสู้กับมึงแหละไอ้บอสกอริลล่าไหนมีอาวุธไม่มีอะไรเลยนะท่านผู้ชมโอเคมึงเตรียมตัวเลยกูจะลงไปหามึงเดี๋ยวนี้นี่มา RPG กูโคตรใจกระบอกนี้โดนมึงโดนมึงโดนมึงโดนบอสมันน่าจะโหดหรือเปล่าไม่รู้นะท่านผู้ชมโดนกูไอ้บอสกอริลล่ากูเซียนกับ RPG กระบอกนี้เลยเพราะว่ากูใช้ RPG กระบอกนี้นี่แหละยิงกับไอ้หน้าขาวนะ <laughs> ยิงกับไอ้บอสหน้าขาวนะท่านผู้ชมแต่ตามันแดงด้วยตัวมันใหญ่มากไอ้ตัวกอริลลาพวกนี้มึงโดนมึงโดนมึงโดนโหเลือดมันค่อยลดท่านผู้ชมเหลือ72โหเลือดมันเยอะอยู่นะจริงเอาไปเล่นไป69ท่านผู้ชมแต่มันก็คงใกล้ที่จะมองเทงแล้วล่ะเฮ้ยยังตามกูได้ไหมกูขอร้องเพราะว่า <laughs> ไอ้บอลพวกนั้นมันก็ กูแพ้ <laughs> พลาดไปเหยียบน้ำเมือกท่านผู้ชมมาใหม่รอบนี้กูไม่ยอมอยู่แล้วนะกูไม่ยอมอยู่แล้วมึงคิดว่า กูพลาดอีกแล้ว <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่รอบนี้มา มึงโดนกูไอ้บอสกอริลลากูรู้ว่ามึงใกล้ตายแล้วเพราะหลอดเลือดมึงเหลืออยู่30กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคือตัวมึงได้แตกแน่ไอ้บอสจริงมันโดนอะไรวะเฮ้ยมันปล่อยพลังมิสไซปล่อยพลังแสงสีเสียงมาด้วยนะผู้ชมมึงต้องโดนกูสักทีนึงแหละจริงๆแล้วเหลือ 13% แล้วท่านผู้ชมเลื่อนของบอสกอริลลาไอ้บอสตัวนี้เรียบร้อยนะฮะเราชนะบอสเป็นที่เรียบร้อยโขไม่เท่าไหร่นี่ว่าบอสกอริลลานึกว่าจะเก่งจะเจ๋งมาจากไหนนะจริงๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ